อีแม่แล้วหนังเห็นยังเนาะ
โอ้ยนั่งท่าเบิ่งสิแก้กล่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิมีหยังแหน่มีแป้งนัวกันยังดีอยู่นะ อืม
แทนแทนแทนมาแล้วจ้ากล่องของฝากจาก
อ้าว มันสิมีหยังแหละกล่องของฝากพี่น้องฝากมาให้นี่
ป้าจากพัทยาครับผม
เออ
มันถึก
มีแป้งนัวกันยังดีอยู่
เงียบส่งพี่น้อง
แก้แล้วได้นี่นะ
แคทมันคือขาด
เก็บแหละเนี่ย
หึ
เอาบ่ได้สีได้มันขาดมาแต่มันเฮากระโศก
มันถึกอันนั้น ตรวจสอบบ่วะ
เขาแก้แล้ว
ถึกแกบ่
เขาเสียเองจ้ะโอ้เด้อเดี๋ยวมันขาดมาน้ำเพื่อนน้ำยังนั่นแหละ
หยุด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 
น้องสลามันเห็นยังมันบอกเอาบ่ของ
บ่มีสื่อเขาก็สิมานั่งเด้อป่าเด้อ
อ่านมา
เออมันรู้
สบายดี
จอยมันไหมเฮ้ย
พี่น้อง
น้องสลา
บ่มีสื่อมาหับในแม่แล้วป่าเอ้ย
น้องสลา มาเอามาของฝากนะแกะกล่องฉัน
สบายดีบ่ตุกทุกคนเด้
จอยมาเด้อเฮ้ย
อพี่น้องเอ้ย
จอยบ่มีสื่อดอกหาสิเอิญมันมา
แกะกล่อง มาได้ไหม
แม่บ่เก็ตบ่มีสื่อยังมานั่งเนาะ
มันต้องได้เลยอีจอยนี่
เบื่อนี่ไปแล้ว
จะมีแป้งนัวไหมนะ
แป้งนัวมีแน่นอน หนักขนาดนี้ สบายดีพี่น้อง
เที่ยง
นั่งนั่งลงเฮ้ยฝากไว้ซะดีนี่
ล้างถ้วยจ้า
ทางไปดอก
ถ้าอยากปลาผู้บ่าวพี่น้องเลยถ้าว่าผู้บ่าวนี่บ่
ล้างถ้วยแล้วเสร็จพี่น้อง
ย หันไปแตะๆใส่
อืมอยากไปค้นน้ำเด้
มีแป้งนัวไหมว้ายขนมฉันเจอขนมแล้ว
หยุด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 
พอได้ยินเสียงขนมอีแม่แล้วตา
โอ้
คุณป้าทำไมคุณป้ารู้เลยแบบผมมากินอันนี้
โอ้ยอร่อยนะคะ อันนี้อร่อยสีเหลืองนี่
ว่าเราก็กินห่อนี่พอแล้วเนาะแล้วมากินมากินอันนี้
มากินมากแต่มาบ้านเนาะ
อืม
บาปเนาะ
บอคำแมนเขาไปเอาเมื่อวานนี่กา
ได้บ่
ได้เอาเมื่อใส่บาตร
แสดงว่ามาก่อนแล้ว
อ๋อกลับมาค่ะเมื่อวาน
หากเจ้า ของเจ้าว่าเจ้าสิไปเอาเมื่อวานนี้เนาะ
หักเมื่อย
มันขำหนูน้อยนะบ่มีซื้อดอก
ขนม
แต่ป้าแหละบ่มีซื้อป้าก็มานั่งขังอีแม่
แสดงว่าป้าเราอันเราหูใจนะเราเบิ่งอยู่นะ
อะไร
ของเฮาหมักเฮาหมักซื้อแต่อัน
อุ้ย มาม่าด้วย
ขนมมานี่เด้ซื้อมันเหมือนในเกาะขนม
พี่พี่พี่มาทางนี้
อะไร
ขนม
ข้าวโพดอบกรอบ
ถูกต้องแล้วค่ะ สีเหลืองนี่แหละค่ะ อร่อย
แต่อันที่จริงนะตัวนี้นะต้องกินให้มันทัน
ฮะ
มาอีกแล้วจ้า
มาไว้
ลงมาก็ยัง
มามามานั่ง
นางน้ำป้านะ ระวังเลยอีกอย่างนะเขียวนอนพี่เฮ้ย
มาพี่พี่พี่มา
มานี่มานั่งพี่
มาที่ปลาลุงเร็วเร็วเออ
จะมีสื่อตีลอย
ขาแล้ว
ลุงยีทองข่อยมา
เจ้าสิเอาบ่อันเจ้าสิเอาบ่อัน
มามาครับผม
ยัง
อยากได้บ่ลอย
ไวไว
อืมรสน้ำข้น
ไปเรียกเลย
นี่ครับ
มาม่าบ่อันนี้
อืมอีแม่นะเขาหูแล้วว่าอีแม่กินหอดนนร้านโนนห้างแล้วเลยนะ
อันนี้ลูกอม อืม
ได้ขนมลายนะเด้ในใจเออว่าให้ร้อยก็ได้นี่จักหน้อยหนึ่ง
บ้านนามงไม่ค่อยได้กิน ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวบ้านปังจะหูบไปพี่น้องสบายดีน่าลอย
อุ้ย นี่แหละค่ะอร่อย
ป่าเราสื่อเองนะนี่นะก่อนอื่นต้องกันอะสามสี่
ก็พอ
ทุร้อยทุลูก
ขอบคุณอะไรเด้อป้าเด้อสำหรับขนมมา
น้ำ
ขอบคุณป้านะแม่
ม่าแป้งคอนด้วยพี่น้อง
ขอบคุณเลย
ขอบคุณหลายๆเด้
ตาโตแป้ง อุ้ย
อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ตาโต
สุขภาพแข็ง
อ่าเออ
แป้งยังเลย
แรง
อุ้ย
ผากกระต้ม
อุ้ย
เอาบ
ขนม
ก็
ริสั่งนะอันนี้นะ เราซื้อมาให้เอง
บริษัทกะกะขอคอหนึ่งนะป้าเด้อ
ผมใช้ครับป้านี่นะ
เฮากะใส่กันป้า
พรครับ
แน่นะ
โทนะยัง
แม่เจ้าอย่าเบ้าเฮาย่างมันก็สิเบิดแล้วแม่เฮาพา
อืม
บ่ว่ายังอยู่ก่อน
เออย่างอยู่แม่ว่า
อันนี้นะของเครื่องใส่นะเพิ่นว่าบาบอนแบ่งกันก็บ่มี
อ้าว
คนอื่นไม่มีชื่อ
บ่าวมีบ่อยู่ป้ามันนี่
ผมมีมาอยู่ค่ะ
บ่มีบ่อยู่ก็แบ่งให้น้องแคทแทนก็ได้
แม่น้องเทนก็ใส่ด้วยกันเด้อ
หาน้องแท่งแต่พี่น้อง
เอ้ยคือว่าอู้น่าดูเลย
ยังอันนี้นะ
คือหยังนะเอ้ยนอน
ปลา
ไว้ให้คุณแม่ทาเวลากระเพาะขึ้นค่ะ
อันยังอันนี้
ทา
ขนมอีลอย
ขอบคุณค่
ทุลูก
ไปปลาลูกแล้ว
ะ ขอบคุณค่ะ
ปลาดี
มา
อืม
ขอบคุณป้าละลายเด้
ขอบคุณค่ะก็เอากระป๋องแป้งมาบังลาน
อ
เห็นแต่คอ
พอดังๆลูก
มาได้
นอนอยู่บ่
ขอบคุณแม่ง่ายลูก
อืม
ไม่ง่าย
เอ้อมีสื่อมาเนาะ
อุ้ยยาสระผม อุ้ยยาสระผมเฮ้ย โดบบ่สงสัยคือยังโดบโดบโดบอยู่
มันตี
อ่า
ในไซว่าอิหยังขอของอันหนองสลาที่มียี่ห้อนะ
อืม
สบายดีพี่น้องเอ้ยสื่อห้ามกับ
เด้โดบมาแล้วครับ
กันคิ้วของกัน
จับไว้ อันนี้
ขอบคุณอะไรเด้อป้าเตว่า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าป้าขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โอ้ ของน้องซาร่าอันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
มินนี่ไม่มีนะคะแม่มินนี่
เอ้า ของน้องซาร่าหมดเลยเหรอ
อ้าว
อ้าป้าจัดสุดใหญ่เลย
ไม่ใช่
อ่ะ
จะแบ่งอยู่
ไม่ใช่แล้ว
แม่มันนี่กะขอลงสลาเด้อ
มาม่าครับผม
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อจ้าป้าเด้อ
แล้วเนาะ
ไปสิเธอมาอยู่ทำไมตรง
อันนี้นะครับ อันนี้นะงวด
เมื่อก่อนบ่ได้
นี้
ก่อน
เด้อเนาะได้แต่กินกับคิวเนาะ
ไปแย่งสิ
ก็เลยสูตรนี้ป้าก็เลยจัดมาไข่บ่จัก
งวดงวดก่อนเขา
มาม่า
หา
ก็ได้เด้
ครับ
หากล่องเลย
ขอแบ่งอันน้องน้องสาลาเด้อป้าเด้อ
หมูหายป่าเอ้ย
มาม่า
มันหนักเลยสิพี่น้อง
เด้แม่เส้นมี
แม่ อืม
อันนี้
อืม
ของอีแม่อันอันนี้บ่
ของเฮา อันนี้นะของเท้าแม่นะเท้าแม่เพิ่นสิมากินตัวนี้แหละ
แต่ว่าก็ใส่ ใส่กับเท้าแม่แหละป้าเอ้ย
เส้นหมี่น้ำใส
เออร้อยร้อยขอน้ำแม่จริงเด้อร้อยสองขวด
บ่แม่นบ่แม่นบอกเลยว่าบันบันกับมาซาคมบันละโมง
เป็นยังก็
มาซาคมบันยะโมง
มันไกลผลบอกกล่องเนาะเป็นไง
เออบ้านอันตั้ง
บอ
หึ
นะ
บอไกล
เส้นใหญ่ๆนะบอล
อืมเขียนน้อยๆแล้วแม่
น้องนะ
อันนี้ปลาหมึกเนาะ
อืมเออทำไม่ได้
ปลาหมึกเลย
ปลาหมึก
อือฮึ
ปลาคายใช่ไหมมันมันคุกเลย
เอ
แม่เรามากินอันนี้แม่แม่จำใจ
อ อันนี้บอ
ใหญ่นี่เส้น
อัน
โอโม
ยาสระผมโมแมนเดอร์อันนี้นะ
อย่าพนมค่ะ
แถบแถบ
ต่อ
โอโม
หน้า
ซากุระหอม
อืม
คือกันบ่
โมเห็นแผบเฮ้ยมันเป็นยัง
เป็น
ตอนนี้ผู้เพื่อนจับบอกพี่น้อง
แพบฉาก ตู้ซักผ้า
เป็นแบบน้ำ
เออ
บ่
หึ
คือกันบ่
จัมโบ้
บอสักตู้สักผ้าก็ได้สักมือก็ได้
อืม
นอนมันติดพนาง
จำพอมัน
เฮ้ย
เออ
โดบ
โอ้ยของแม่
ยาสระผมนะ
ซันซิล
อันป้าให้มาแบ่งกันนี่ สบู่ที่มียี่ห้อนะให้น้องสาร่าตัวนี้
อืม
เอาคุณอะไรได้จ้ะป้า
ของสลามมันก็ได้ยี่ห้อดีแท้ป้า
อืม
เอ้ยป้าน่ารักที่สุดเลย
ป้าบอกแพงแม่บอกเส้นน้ำบ่
แบ่งแม่น้องมิ้นเลยได้ป่ะ
ต้องใช้เฮนาน้องสาวหลาดำจากปากเลย
โอโมครับผมกลิ่นซากุระหอมหอม
อืม
ถ้าขอน้ำแม่ติ้งแล้วร้อย
โทเทิลมาอีกแล้ว
ซักผ้าดี
ห้าร้อยค่ะ
สุดท้ายก็จะเป็นที่เราแบบ
สาวจอยไม่ต้องน้อยใจ
ป้าพร
ผมเป็นยังพี่น้องการน้าผมพิเศษผมเป็นยังพี่น้อง
เฮ้ยป้าเห็นเธอใส่พรแล้วก็เลยจัดพร
นางบอกว่านางบ่มีสื่อบ่เป็นหยังดอกนางวะ
จ้า
แล้วบ้าว่ากระแบงหายว่าอะไรไหมเฮ้ย
นะ
แล้วบ้าว่ากระแบงหาย
แมนอะไรนะน่าจะดีใจอยู่พี่น้องเออ
ขนาดแม่น้องเทพมันมีซื้อแม่น้องเทพยังมันนั่งจ่อยอื
นะคือการอะไรพี่น้องแต่น้าผมพิเศษกับพี่น้องบอกเป็นยังหรอกพี่น้อง
ม
แค่บาท
นะ
นางบอกว่านางบ่มีสื่อนางก็มา
เออ เอาเขาใส่แบบนี้เลยเนาะ
ตัวสั้นเลยนะมันก็
อยู่บ้านก็ซื้อแต่แบบนี้ใส่ไอ้ตัวก็ใส่แบบนี้บ่เคยเจอ
ได้ห้องมันมา อืมอืม
จริงๆนะเขาใส่นะเขาใส่คอเกตโทษแต่ว่า
อยากกินพรเลย
มันมันแพงเด้แปดสิบห้าบาทแล้วนี่
ไม่ชอบกิน
เราเลยไปใช่ไหมคะ
ก็เลยใส่แต่อันนี้ยังก่อนตัวนี้
สี่
แล้วกินไปตีลอยไหม
สี่สิบแปด
เกลือ
เบื่อมือเบื่อ
ลืมกับ หะลืมลืมสามบาท
อืมแล้วเป็นปีเป็นเป็น
เอามาขายตลาด
ใช่ละแป้งนะแม่
สี่สิบเก้า
เด้
สี่สิบห้า
สบู่มาอีกแล้วครับ
อ้ายตอนนี้ลอย
โอ้ยสิไปใส่ตัวก่อน
เป็นเม็ดบ่
เราไปซื้อนี่
ของไผ่นี่
อาสามก่อน
นะ
เด็ดต่อ
ต้องความให้เขาใส่ก็ได้เฮ้ยก็ต้องบ่ใส่ก็ได้
และอะโวคาโด
ไปล้างหน้า
ปลาหมึก
อยากกินเนาะ
พี่ ปิ้งบอกคุณทอด
เบนเนต
บอก
เบนเนต
เป็นเน็ตนะแม่มันนี่
นี่เราจะตอนนี้ค่ะ
เฮ้ยค่อยเลยเฮ้ยกลับที่สมนะ
แม่มันนี่ แม่มันนี่ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
นี่
ก็อันเดียวกับของกันตัวนี้
เอาเอาอืมงู
สบู่
เก็บของถ่ายรูป
เอ้า
ต้น
แล้วก็ปลาหมึก
ตัว
ครับผม สุดท้ายคืออะไรอะ
โอเค
มันคือ
แป้งนัวใช่ไหม
ผงนัว
ต้องลงไป
ของชอบคุณแม่บ่ได้ได้
อีแม่สิป้า อีแม่สิป้าขนมจีบแต่ว่าไอ้เป็นนัวได้ป่ะนี่
ของสอบของหมัก
สองโล สามโล
ของชอบของหมัก
จอยจับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
จับขึ้นเลยจับขึ้นเลยเร็ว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 
ไว้จับขึ้นก่อนนะ
แม่พา
กดซ้าย
ยาสีฟัน
จับแม่
มือเด้อ
ยาสีฟัน
ได้ได้ได้ไม่ได้
กดอยู่
อีแม่จับบอกว่า
ของชอบของหมัก
พี่น้องตัดคลิปแล้วเออ
โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยโอ้ย
ถ่ายรูปไปเนี่ย
ลูกหอย
อืม
ได้กินเลย
แล้วอินเดียไปยาย
ของ ชอบของหมัก
ได้แล้ว เอาไว้ไว้
ป๊าดโตเอาเป็นที่แท้
โอ้ยเลอะเลอะเปอร์เซอร์รอบนี้
จนบ่เห็นหนูเนาะ
อะสามสี่พร้อมกัน
เที่ยงครับ
ขอบคุณอะไรเด้อป้าเด้
สู้เลย
น้องได้
ไปสู้ลูก
อสำหรับ
ได้ลูก
ขอบคุณยายเด้อ
ของ
ขอบบุญขอบคุณละลายเด้อให้
เว้ยว่าบ่ถึงเท่านั้น
นี่พี่น้อง
อยู่ดีมีแห้ง
ดีใจ
ขอบคุณหลายๆ
ให้ห่างให้มี
เยี่ยมไปเลย
เด้อจ้าป้าเด้อ
ให้หลับให้รวย
ไป ไป
มันครั้ง
ให้ร่ำให้
หาก
แรกเนาะ
รวย
ขนมแป้งนัวปลาหมึกหลายอย่างหลายอันหลายแนวนี่มา
ไม้เหือแหละ
มาแม่เถื่อตำอีทอีกแม่
ให้ ลูกให้หลาน กินมาให้ลูกให้หลานใส่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแข็งให้
เดี๋ยวบังกล้องที่ยายว่าผัดขอบคุณมาเรียกบังคองอยู่ด้วย
ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยและร่ำรวยร่ำรวยยัดเป็นนัวหาย
เราอยากเป็นนัวรัสเซีย
อืม
บ่แม่จะยันมันขนมเสียเลยบ่ได้ให้ผ่านร้านนู่นห้างนำ
เออก็แม่นแล้ว
เก็บเรียบร้อยก่อน
ขนมมัน
ขอบคุณป้ามาก ๆ นะครับผม
อ่า
ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็ง
แข็งแรง
แข็งแรง
แรง
ร่ำรวยร่ำรวยป้า
เนาะสวยวันสวยคืน
แรงครับ
แล้วก็งวดหน้าถ้ามันเบิดก็จะลืมอีก
ป่ะ
ใช่เลย
เด้อป้า
ร่ำรวยร่ำรวยครับเพิ่นยังสิฝากมาให้อีกอยู่เพิ่น
ถุงใหญ่ๆเลย
อืม
ถุง
เพิ่นกำลังสั่ง
อืมเห็นมีนั่นแหละแม่ มันหักทงใหญ่
เทื่อนี้ก็บ่แม่นเทื่อแรกหลายเทื่อแล้ว
เอาลงหมอให้มันก่อน
หลายเถื่อยแล้วเนาะ
จะสิลองกินเลยสิ
ต้มก่อน
ป้
ไปกันพี่
ต้มเบิ่ง
าตก
น้องไปก่อนครับ
มันหอมเลยนะเฮ้ย
เอา
แปด
เออไป
แปดสิบห้าบาท
ไปกันพี่น้อง
เออมาแล้วกูจะเอาให้มึงดอก
จอยนะ
ขอบคุณป้าหลาย ๆ ครับผม ที่เมตตาครอบครัวเฮามาตลอดเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าป้าเด้อ
ขอบคุณหลายๆบ่ได้ว่าเมตตาแต่ครอบครัวเฮาลูกหลานนำ
โอเค
หลาย ๆ คน
หลายคน
โอ้ย ได้มากกับแบ่งหันแบ่งนี่พี่น้องเอ้ยลูกหลานเอื้อยนอก
ขนมบ่เฮ้ยอันนี้ยัง
ขนมเล็กน้อยนะ
แบ่งหันแบ่งหนี่แบ่งลูกแบ่งหลาน
โอโม่ แต่เนี่ยบ่แบ่งเด้อป้าเด้อเขาสิว่าใส่ครอบครัวเฮาใหญ่
อันนั้นไม่ได้แบ่งดอก
มีสองถุงบ่เฮ้ยเอาแก๊สใส่แม่สบู่นี่
สองถุง
บางนะสบู่ของมาใหม่ก่อนพร
พอแปะนะบาท
พรนี่ของฉัน
มาแม่อัน
ใส่กระเป๋าเรียบร้อย
ก็เก็บไว้
ยาสีฟันหาสิเมียนไปใส่
ป้าเอ้ย
ยาสีฟันเนี่ยเอาอันหนึ่งไหมค่ะ
เอา
ยาสีฟันเอาลงมาก่อน
อ่ะตุ๊ก
แม่ย่าเจ้าแม่นี่แม่อย่ามอง
ปลาลอยปลาเฮากะห้องร้อยปลากะห้อง
ป้า ป้าเอ้ยมึงดูร้านสาวหิวไปละผม
ลุงอีอุ้ยเอ้า
อันนี้
หลานสาวหย่องหย่อง
หิแทนที่เขาสิหิวอ่ะตัวนี้นะไปหิว
เนาะ
อย่ามองแม่
ลูกตัวมันแอบอม
แม่นวะนะ
นี่นี่เอาไว้เล็กต่อฮะ
จุกเสียดแน่นช่วยขับลมในกระเพาะลำไส้ แก้หน้ามืดตาลายเวียนศีรษะอ่อนเพลีย
เอาไปให้อีกหน่อยนะ เล็กต่อนะ
ตกลงมึงคือหัวเอาอ่ะ
สิบสองเลยนะ
เอาไม่ใส่
อันนี้
สิบสามเลยนะ
ลงมาประเทศอ่านมันก่อน
อืม ไปโลดอะไรกระซางอะไรขนมเนี่ยโอ้ยบอกเอาลงมานี่หรอกเนี่ยไว้นี่ก่อน
อืม
เอาแต่มาม่าลงมาก็เลย
เบิ่งเอา
เก็บไว้มาม่าขอบขอบคุณเมื่อสุขุสุคนนำที่ติดตาม
ขอบคุณนะจ้าทุกๆคนเนาะนะจ้า
พูดอะไรทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามทำไมน้องเทนนะพี่น้องให้มันหอดสามหมื่นซับ
อย่าว่า หอบเต็มแล้วนี่พี่น้อง
ขอบคุณ
ไปไป
เอ้ย
หลายๆ เบิร์สุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาแล้วก็ลูกหลานเฮาตระกูลเฮามาตลอดเนาะ
อืม
แคทตระกูลนะแคทเด้อ
ได้มาแล้วก็แบ่งหันแบ่งนี่ตระกูลเรื่องซ่า
ได้มากกับแบ่งอัน
ลุกลุก
แบ่งเบิดตระกูล ได้กินน้ำการแป้งนวดนี่กัน
หลักการ
อันนี้แบบได้หน่อยมา
มาม่าเพชรนี่
แป้งนวดนี่กับน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เพชร
อีเอียงมันก็ซนแสวในอีเอียงนั่นก็ได้
อีหลี เฮาว่าบอลมันสุดโลดเวิร์ดตระกูล
ตระกูลนั่นแหละ
ก็ได้ส่งให้ลูกนะ
ขอบใจหลายๆที่ติดตามพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
บายดี
สบายดี
ไปก่อน.